สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะกลับมาเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่จะมาอัปเดตรถนะคะเข้าใหม่นะคะคันนี้นะเป็น Toyota Altis 1.8 S Sport นะคะปี 2019 สีขาวมุกนะ สภาพเดิมรอบคันเลย เมื่อวานรีวิวไปแล้วแต่ว่าเมื่อวานเป็นสภาพแรกเข้า วันนี้ได้ทำการนะคะปรับสภาพน้องนะคะพร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะคะบอกเลยว่ารถคันนี้นะไม่ต้องเก็บงานเลยนะ เพราะว่าสภาพเนี่ยพร้อมขายมากจริงๆ คันนี้นะคะ Altis ปี 2019 นะคะเป็นเครื่องยนต์1,800นะคะสเปค 1.8 S Sport นะคะคันนี้เลขไมล์ใช้งานไปเพียง 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะนะคะได้รถสเปครุ่นท็อปสุดเลยนะคะพร้อมกับฟังก์ชันนะคะชุดแต่งทรงสปอร์ตรอบคันนะคะบอกเลยว่าอย่าพลาดกันเลยนะคะคลิปนี้นะบอกเลยว่ารถคันนี้สวยงามจริงๆนะคะเดี๋ยวเราพาลูกค้านะคะไปไล่ชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะหน้ารถนะไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ LED Daytime Running Light นะคะ สวยงามมากๆค่ะนะกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะด้านบนเป็นโครเมียมนะคะคาดยาวตลอดหน้ารถเลย ค่อนข้างสวยงามนะโฉมนี้บอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะคะ ป้ายทะเบียน 8กไก่บใบไม้นะคะ3143นะคะกรุงเทพมหานครนะคะใครชอบรถคันนี้นะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะโทรกันเข้ามาได้เลยนะคันนี้นะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะฟรีดาวน์เลยนะออกรถ0 บาทได้เลยนะคะคันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ 11,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ถูกมากๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานสี two-tone สภาพดี พร้อมยางนะคะยางปี 2022 เลยนะคะ คันนี้เป็นยางมิชลินนะคะปี 2022 นะได้ยางใหม่เลยนะล้อแม็กสภาพสวยงามนะคันนี้นะคะเป็นชุดแต่ง S Sport รอบคัน นะคะได้เป็นชุดแต่ง S Sport รอบคันกันเลยทีเดียวนะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆจริงๆคันนี้นะคะเดี๋ยวพาชมจุดอื่นกันต่อนะคะ คันนี้นะคะไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างของทางตัวรถทั้งสองฝั่งเลยนะคะกระจกทั้งสองบานกระจกมองข้างนะคะปรับเก็บพับไฟฟ้านะคะ สวยงามมากเลยนะคันนี้นะคะพร้อมคิ้วกันสาดตรงรุ่นนะคะของ Altis ได้ครบเลยนะคะคันนี้นะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะฟิล์มเนี่ยก็ประมาณ 60 40 60 80นะคะบอกเลยว่าค่อนข้าง private มากๆคันนี้นะคะเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ มาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะด้านในค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะลูกค้าสามารถ control นะคะ option ต่างๆภายในรถเนี่ยผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะมาพร้อมกับ Paddle Shift เลยนะสำหรับลูกเล่นตัวนี้นะใครสายซิ่งนะสายแบบขับรถสปอร์ตสปอร์ตบอกเลยว่า Paddle Shift นี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ นะคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะสีดำทั้งด้านในนะด้านในเนี่ยคือสีดำหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอร์นะคะแอร์ตัวนี้นะเป็นแอร์ทรงใหม่นะคะเป็นแอร์ทรงกลมนะจะได้เป็นปีของ 2017 ขึ้นไป รูปทรงแอร์นะคะค่อนข้าง ปรับได้ง่ายนะคะ360 องศาเลยนะคะปรับเปลี่ยนทิศทางของแอร์ได้ง่ายมากๆค่ะ นะคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเดินด้ายสีขาวนะคะเบาะเดิมโรงงานสภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็นี่เลยเกียร์ออโต้ค่ะนะคะเกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะเป็นแอร์ออโต้นะคะส่วนเครื่องเล่นนะคะเป็นเครื่องเล่น CD FMR ไม่ใช่ค่ะเป็นเครื่องเล่นนะคะหน้าจอนะคะตัวนี้นะก็สามารถนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะหรือดู Navigator อะไรต่างๆ ฟังก์ชันในรถเนี่ยได้เลยนะคะตรงนี้นะเสียบแผ่น CD ก็ได้นะคะ ค่อนข้างครบเลยนะคันนี้นะน่าใช้งานจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะคันนี้นะ599,000 บาทค่ะนะคะ599,000 บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์วิ่ง 59,000 โลนะคะสภาพดีสุดๆเลย นะคะ เปิดฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะคะแล้วก็ฝาท้ายถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะนะคะ599,000 บาทนะคุ้มค่าแน่นอนนะเพราะว่าคันนี้นะคะราคาป้ายแดงค่อนข้างสูงนะค่อนข้างห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะมีที่เสียบ USB ให้ถึง2จุดด้วยกันนะคะ คุ้มมากๆจริงๆนะคันนี้นะคะการดูแล maintenance อะไรพวกนี้ถูกมากๆจริงๆนะคะรุ่นนี้นะ นะคะเดี๋ยวเราพาชมนะคะด้านใน สำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะค่อนข้างที่จะใหญ่โตนะคะมาพร้อมกับถาดพลาสติกนะคะของอัลติสตรงรุ่นเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะนะคะ S Sport นะลูกค้าจะได้เป็นนะคะล้อยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะไม่ใช่ล้อกระทะนะคะถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะคะของเดิมจากศูนย์ทั้งหมดเลยนะรถสภาพเดิมทุกจุดจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะรอยน็อตตามจุดสำคัญต่างๆนะคะไม่มีร่องรอยการชนไม่มีร่องรอยการแบบแกะแงะไขใดๆเลยนะคะค่อนข้างที่จะแบบเดิมจริงๆสามารถเอาเลขตัวรถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะลูกค้าขาได้เป็นไฟท้าย LED นะคะเป็นไฟท้าย LED นะคะสัญลักษณ์นะโลโก้สเปครถนะตัว ES Sport นะคะนะคันนี้สวยงามจริงๆ คิ้วโครเมียมนะคะด้านหลังคาดยาวตลอดท้ายรถเลย พร้อมสัญลักษณ์โลโก้ Corolla Altis เป็นโครเมียมแท้นะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะคะก็จะเป็นคาร์บอนแท้นะคะที่ออกมาจากศูนย์เลยนะคะติดตั้งจากศูนย์เลยนะตัวนี้เพราะว่าเป็นชุดแต่งของรุ่นเลย S Sport นะคะ สำหรับคันนี้ใครสนใจบอกเลยนะคะว่ารีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะรีบเข้ามาดูรถได้เลยที่มีนบุรีกรุงเทพบริษัทเพชรยนต์นะคะมาดูก่อนมีโอกาสก่อนนะคะคันนี้นะคะรองรับน้ำมันนะคะเป็น E85 นะคะ9195นะคะคันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากได้อยากโดนนะคะมาดูกันได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยซอย 68 แยก 1นะคะมาแล้วติดต่อหาเซลล์เอมมี่ได้เลยนะคะเพราะว่าทำงานทุกวันนะคะไม่มีวันหยุด เปิด 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากมาเสาร์อาทิตย์นะคะหรืออยากมานอกเหนือเวลางานบอกได้เลยนะคะบอกได้เลยนะคะเพราะว่าเอมมี่นะคะยินดีนะคะรับใช้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยแนะนำว่าสวยงามจริงๆเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันนะคะเปิดห้องเครื่องแบบ อึ๊บ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะเครื่องยนต์ 1,800 cc นะเครื่องยนต์ค่อนข้างอึดถึกทนมากๆจริงๆนะคะคันนี้นะได้เป็น 1,800 เดินทางไกลได้สะดวกสบายเลย นะคะคานหน้าคานเดิมโรงงานแน่นอนนะคะไม่มีร่องรอยการชนไม่มีเปลี่ยนคานนะคะไม่มีกลับสีไม่มีโป๊ะสีมาแน่นอนเดิมจริงๆนะคะให้ดูรอยตามจุดสำคัญต่างๆนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะไม่มีร่องรอยนะคะร่องรอยการแกะแงะไข น็อตเบ้าโช้คนะคะแต้มสีโรงงานนะคะอยู่ครบทุกจุดค่ะ นะคะส่วนพวกน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆแบตเตอรี่เราเช็คให้นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะไม่ต้องห่วงเลยเราเช็คให้ นะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปเลยฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะนะคะสติกเกอร์ตามอกนะคะยังอยู่ แผ่นกันความร้อนโรงงานนะคะพวกเม็ดอาร์คต่างๆตามจุดสำคัญของตัวรถนะยังอยู่สวยงามนะคะไม่มีร่องรอยการ ชนมาเลย นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะอยากได้นะคะหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมรถ Altis 1.8 S Sport นะคะปี 19 นะคะคันนี้เลขไมล์ 59,000 โล ราคาตั้งขายอยู่ที่ 599,000 บาท ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ 0967252736 0967252736 นะจ๊ะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะหรือลิงก์ ID ไลน์ด้านล่างใต้คลิปนะคะลอง add กันเข้ามาได้เลยนะคะถูกใจ add กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากมาลองรถนะคะมาได้เลยนะย้ำอีกหนึ่งรอบ location ร้านนะคะอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์นะอยู่ในพื้นที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์เลย มาหา ที่บริษัทติดต่อเอมมี่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันก็รบกวนฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ